stream แล้ว ตอนนี้ stream แล้ว แต่ว่าเน็ตน่าจะกากเพราะว่าใช้เน็ตมือถือ อ่าอาจจะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจจะมีเน็ตกากบ้างนะ เชี่ยมีส้มๆแดงๆว่ะ มีโอกาสกระตุกสูงมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีเสียงพี่ไหม ตอนนี้ Live อยู่นะครับ สวัสดีครับ gta taro เริ่มแล้วนะ มา เข้าตัวเกมเลย อ๋อ gta taro ออนไลน์
โคตรเกลียดเสียงตัวเอง
ภาพจะขึ้นหรือเปล่าวะ มาไปช่วยช่วยไปดูหน้า Live พี่หน่อย ภาพขึ้นหรือเปล่า
ตุยตุย
อู้มาแล้วนะ ตอนนี้อยู่ในเกม ภาพเกมขึ้นไหม
ผู้ไม่ทันนะ
เข้าไปดูเลย
ขึ้นแล้วครับผม แล้วแล้วแล้ว
สวัสดีครับ โอ้แต่พี่ดูเม้นต์ไม่ได้ พี่ต้องดูหน้าจอน้องอ่ะ พี่ต้องดูเม้นต์ที่หน้าจอน้องอ่ะ อ่านช่วยอ่านเม้นต์ให้พี่หน่อยนะ โอเคไหม บอกเลยว่าเน็ตวันนี้อย่างเต่านะครับ เพราะว่า เน็ตบ้านดันเสียนะครับ ต้องรอพรุ่งนี้ ตอนนี้ใช้เน็ตมือถือนะครับ ก็เป็นยังไงบ้าง มีเสียงพี่ออกมาไหม
มีนะเพราะใน คลิปมันช้ากว่านี้เลยก็มีนะ
ใช่ใช่มันต้องช้ากว่าอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาเรา stream อ่ะ เสียงจะเสียงกับภาพชีวิตจริงจะช้ากว่าในในจอ เป็นเรื่องปกติ ออกมาแล้วออกมาจากแก๊งแล้ว โอ้โอ้ เวลาหยุดเกมค้าง อันนี้ไม่ได้เกี่ยวที่อะไรนะ เน็ตพี่กาก ออกจากเกมก่อน โอ้วันนี้น่าจะไม่ได้สำลิดผลว่ะ
คินิคินิโนโตะ
เข้ามาในเกมใหม่ วันนี้อาจจะหลุดบ่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่า เน็ตกากมาก โอ้สภาพบอกเลยว่าภาพน่าจะไม่เสถียรเท่าไหร่ นะ ต้องเข้าใหม่ รอก่อน
เน็ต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 กลางนะครับทุกคนว่าเน็ตกลางนะครับเน็ตกลางมาก
คือกากแบบกากมากอ่ะ อู้จบแล้วแบบนี้ ปิงปิงเยอะมาก จบแล้ว ไม่ได้เล่นแล้วอย่างเงี้ย เอาขอเข้าอีกรอบสุดท้ายนะ ทำไม่ได้นี่ เราเปลี่ยนเกมกันเถอะ ชื่อคลิปจะไม่เหมือนอันนี้เลยอะ พี่ต้องไปแก้ชื่อคลิปอะ วันนี้เน็ตไม่ค่อยดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูนะครับ
แล้วแล้วเอาเกมอะไรพี่แล้วเอาเกมอะไร
เดี๋ยวคิดดูก่อน อู้เหมือนจะเข้าได้
เฟซ
เหมือนจะเข้าได้
โอ้โหเหี้ย
แต่มันบอกว่าปิงมันขึ้นอ่ะ สองเจ็ดหกสี่ จบแล้วแบบนี้ จบแล้วน้อง วันนี้เล่นไม่ได้ วันนี้เล่น gta taro ไม่ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เปลี่ยนชื่อคลิปนะ แต่ว่าจะยังอยู่ใน Live นี้ มาเล่น gta taro ไม่ได้ เปลี่ยนชื่อคลิปก่อน เปลี่ยนชื่อคลิปให้เห็นนั่นแหละ
ใช่ทีนี้คือพี่อ่ะ
เปลี่ยนชื่อคลิปว่า
พี่พูดก่อนแต่ว่าในคลิป
ใช่ใช่ใช่ มันจะเป็นมันเรื่องปกติอยู่แล้ว
พี่พูดทีหลัง
ใช่ใช่ใช่ เวลา stream ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ ที่หลังมัน
อ่า พี่เปลี่ยนชื่อคลิปก่อน
พูดช้า
เกมอะไรนะ ชื่อคลิปของพี่ขอเป็น
ไปกับ สนุกกับมัน
วันนี้มาเล่นเกมจอย วันนี้มาเล่นเกมจอย สมัยเก่า สมัยแบบว่า ทุกคนจะเห็นพี่ทำอันนี้คลิปด้วยนะ
แล้ว ปรับปรุง
เล่นเกมจอย สมัย ยุค เก้าสิบ นะ Famicom เนื่องจากว่า gta gta เล่นไม่ได้ Famicom นะ gta ทา gta Taro วันนี้เน็ตกากเลยมาเล่นเกมจอยเออ วันนี้เน็ตไม่ดี เลยมาเล่นเกมจอย สมัยยุค เก้าสิบ Famicom บันทึก ตอนนี้ชื่อคลิปเปลี่ยนแล้วใช่ไหม น่าจะเปลี่ยนแล้วนะ